ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันรวมอยู่บนเรือนร่างของคุณเนี่ยมันจะสะท้อนให้เห็นถึงว่าคุณเป็นผู้หญิงแบบไหน การเลือกซื้อกระเป๋าก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะที่ครูเคทให้ความสำคัญมากๆ คือครูเคทจะแต่งตัวสไตล์นี้สไตล์ชิคสไตล์คลาสสิกสไตล์มินิมอล ที่ทุกคนเห็นเรารู้จากสไตล์ที่แท้จริงของครูเคทเลย กระเป๋าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากๆแหมถ้าเกิดแต่งตัวดีเข้ากันทุกอย่าง แต่ กระเป๋าถือแบบไหนก็ได้ สีแบบไหนก็ได้ ลายแบบไหนก็ได้ มันทำให้ องค์ประกอบโดยรวมนั้นมันไม่ complete หรือมันไม่สมบูรณ์นั่นเองครูเคทเคยทำอยู่คลิปหนึ่ง ห้าแบรนด์กระเป๋าที่มีคุณภาพเทียบเท่า Luxury Brand เลยนะ แต่ราคาจับต้องได้ไม่เกิน สองหมื่น แต่วันนี้ครูเคทอยากจะนำกระเป๋าแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งมานำเสนอ ซึ่งครูเคทรู้สึกว่ามันมีความมินิมอลเข้ากับสไตล์ครูเคทมากๆ สีมันสวย จริงๆแล้วมันมีหลายสีนะ มีสีขาว off-white สีน้ำตาล อะไรประมาณนี้ แต่ครูเคทเลือกเป็นสีดำ สิ่งที่สำคัญที่ครูเคทอยากให้ทุกคนเลือกเวลาซื้อกระเป๋า ไม่ใช่อยู่ที่ราคานะ อยากให้ทุกคนเลือก silhouette ให้เป็น เพราะอย่าง silhouette ใบนี้ก็เป็นรูปแบบรูปครึ่งวงกลม ซึ่งเวลาเลือกกระเป๋าที่มันมีรูปทรงเรขาคณิตที่มันเขาครูเคทใช้คำว่า stiff ก็ stiff ก็คือแบบดูแข็งๆ ไม่ดูแบบ ย้วยไปมา มันก็จะช่วยส่งเสริมการแต่งตัวของคุณนั้นให้ดูคมมากขึ้น กระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าหนัง ถ้าจำไม่ผิดมันหนังวัวแท้ แล้วมันนิ่มมากทุกคน เป็นการผลิตกระเป๋าออกมาได้ดีมากๆ แล้วด้านในเนี่ยใส่ของได้เยอะมากๆ จุมากๆ อืม เรื่องความจุเนี่ยครูเคทไม่ค่อยหมายนะ เพราะครูเคทไม่ได้เป็นคนของเยอะ ก็ organize กระเป๋าให้เป็นด้วย เป็นผู้หญิงถือกระเป๋าสวยแล้วอย่าลืม organize กระเป๋าด้วย ส่วนสายเนี่ยมันทำได้ทั้งแบบสั้นและแบบยาว อันนี้เป็นแบบสั้น แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นแบบยาวได้ด้วย เนี่ยมัน functional อ่ะทุกคน เวลาที่คุณเลือกซื้อเสื้อผ้าหรือกระเป๋าเป็นเนี่ยครูเคทอยากให้ทุกคนรู้จักคำว่าอเนกประสงค์นะครูเคทจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆ คือสามารถนำไปใช้ได้หลากหลาย อย่างกระเป๋าใบนี้เห็นไหมว่าทำเป็น casual look ก็สะพายข้างแบบนี้ได้สบายๆ หรือคุณจะทำเป็น shoulder bag สามารถถือไปทำงานก็ได้อีกลุคหนึ่งครูเคทอยากให้ทุกคนระวังนิดนึงเวลาถือกระเป๋าสีดำเสื้อผ้าสีดำอะไรก็แล้วแต่นะ สีดำมันเป็นสีที่ มันถูกเคลือบมาอีกชั้นหนึ่งด้วยสี ที่เป็นสีดำ เพราะฉะนั้นมันมีแนวโน้มที่มันจะ ตกเวลาที่คุณถือ เออ มันเป็นเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ก็อยากให้ทุกคนนั้นน่ะเลือกสิ่งที่คุ้มค่าเงิน ใช้สติปัญญาในการเลือกสรรแล้วก็คุณจะไม่ overthinking เพราะว่าการแต่งตัวเนี่ยมันคือศิลปะมันจะต้องทำให้คุณนั้นมีความสุข ลดทอนตัดทอน แล้วก็นำสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจาก ความคิดแล้วก็ชีวิต เออลืมบอกเลยกระเป๋าแบรนด์นี้ของแบรนด์ไทย ชื่อว่า Minimalist คือเขาเป็นแบรนด์ที่ผลิตรองเท้าหนัง ซึ่งรองเท้าก็ใส่ดีมากๆ คือคู่นี้ครูเคก็ใส่ของเขา หนังนิ่มมาก แล้วก็ใบเนี้ยเป็นแค่หลักไม่กี่พันประมาณ สามพัน กว่าบาทนะ ก็เป็นราคาที่จับต้องได้แล้วคุณได้หนังแท้มาถือด้วย ก็ขอให้ผู้หญิงทุกคนนั้นฉลาดเลือกและมีความสุขกับการแต่งตัวนะคะ